ครับผมก็ใครที่ชมคลิปนี้อยู่ก็ช่วยกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมกดฟรีนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งและกดทั้งหมดให้ผมด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่เกม Free Fire นะครับผมและผมก็ได้กลับมาเล่น Free Fire อีกครั้งหนึ่งนะครับผม ก็วันนี้ผมก็จะมาเล่นโหมดหมาป่าเดียวดายนะครับผมซึ่งเป็นโหมดที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับผม เขาก็จะมีให้เลือกทั้งโซโล่แล้วก็คู่นะครับ วันนี้ผมจะเล่นแบบคู่ให้ดูเนาะ โอเคนะครับโซโล่ผมก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะเลยเล่นคู่ดีกว่านะครับโอเคเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับเราก็ไปกดกันเลยครับผมไปโอเคครับผมก็มาหน้านี้ครับแล้วก็เขาจะให้ซื้อปืนนะครับผมผมก็จะซื้อเป็น ปืนพวกนี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองงัดหัวเขาดูนะครับว่าจะงัดติดไหม โอเคเขาเปิดมาเป็นระเบิดนะครับ อืมโดนเขาหกสิบหกเนาะ เจอหนึ่งตัวครับ เรียบร้อยครับ อืมเพื่อนเราตาย เพื่อนเราตายแล้ว โอ้ยไอวอลไม่ทันทุกคน <coughs> ไม่เป็นไรครับเอาใหม่ครับผม ใครถึงห้าศูนย์ได้ก่อนเอ้ยใครถึงห้าแต้มได้ก่อนคนนั้นก็ชนะครับผม ชนะห้าครั้งนะครับ <coughs> มาแล้วครับ เป้งหนึ่งหัวครับ เอ้ยไม่โดน โอ้ยโดน แบบ เรียบร้อยครับ เพื่อนเรา <laughs> เพื่อนเรานิ่งเลยครับ <coughs> ฮัลโหลเพื่อนหลุดหรือเปล่าครับนี่ เหมือนเพื่อนจะหลุดนะครับ ไอวอล เรียบร้อยครับเพื่อนหลุด <coughs> โอเคเดี๋ยวผมจะเล่นเป็น วิกเตอร์นะครับวิกเตอร์คู่นะเพราะว่าเราเสียเปรียบมากเลย นะครับผม <coughs> เสียเปรียบเลยครับท่านผู้ชมครับสองรุมหนึ่ง ผมดักเหลี่ยมดีกว่า เรียบร้อยครับ เพื่อนเราหลุดนะครับผม ก็ที่ผมกลับมาลงคลิป อ่า Free Fire ครั้งหนึ่งก็เพราะว่า ผมอยากจะกลับมาลองดูซิว่าจะมีใครมาชมคลิปของเราหรือเปล่านะครับผม ก็เนื่องจากที่ลงไปก็ชอบมีแบบ อ่า คนมาเกรียนนะครับ มาเกรียนคอมเมนต์ อย่างนู้นอย่างนี้นะครับ แบบมาคอมเมนต์ด่าอะไรประมาณเนี้ยครับ ผมก็นะ ผมก็เลยไม่ค่อยได้ทำคลิป อ่า Free Fire สักเท่าไหร่นะครับ ผมก็เลยกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็ คราวนี้ผมก็ไม่คิดอะไรมากแล้วนะครับ ผมก็แค่อยากจะกลับมาให้ท่านผู้ชมได้ดูและชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ เจ็บนะ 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 ยังไงครับ นี่ฮะ สองลุมหนึ่งนะครับเนี่ย อื้อหือ <coughs> ไปครับ เติมกระสุนสักหน่อยนะครับผม ก็ใครที่เข้ามาชมใหม่นะครับ ก็อย่าลืมกด อ่า ติดตามนะครับ กด Subscribe กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ อยู่ไหนวะ มันไม่เก็บเพื่อนเราอีกแล้ว โอเค ปรับ ปรับ สูตรครับ สูตร <laughs> ไม่ทันครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชม <coughs> โอเค เดี๋ยวผมขอแก้มืออีกตานึงครับผม ตานี้ก็คือเพื่อน เพื่อนของเราหลุดนะครับ ได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้วครับ โอเคครับ แล้วก็ ซื้อปืนกันเลยครับ เพื่อนเราจะหลุดไหมเนี่ย อย่าหลุดนะ อย่าหลุดนะ เอาละครับ มายืนนิ่งล่ะ อ๋อ เขาหลุด เขาหลุดสองคนเลยว่ะทุกคน เฮ้ย ทำไมมีแต่คนหลุดนะครับ <coughs> โอเคนะครับ ก่อนที่เราจะลากันไปวันนี้นะครับผมก็ ขออีกครั้งนะครับผมขอให้เพื่อนๆช่วยกันกดติดตามกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ทำไมไม่ขึ้นหัวเลยวะ เออ เฮ้ย นี่ขึ้นหัวเลย